สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมหนึ่งคันนะครับ คันนี้รถฝากขายนะครับ Honda Crv ปี สองพันเจ็ด นะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โทรเจรจาต่อรองทดลองขับกันดูเลยนะครับ อยู่ที่คอนโดศุภาลัยนะครับ แยกปากเกร็ดนะครับ นนทบุรี สนใจให้เน้นโทรเจรจาตรวจสอบไปทดลองขับตรวจสอบเอกสารกันดูได้เลยนะครับ ลองชมดูก่อนสวยถูกใจหรือเปล่าครับ ราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจชอบก็ไปทดลองขับเจรจาต่อรองราคากันดูได้เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ ใครหาเอาไว้ใช้งานห้ามพลาดนะครับ รุ่นนี้ก็หาข้อมูลการซ่อมบำรุงดูแลได้นะครับ ในส่วนของ CRV ขับนะครับ ตัวนี้เป็นขับสี่นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ เครื่องเดิมโรงงานนะครับ ใครเน้นเอาไปใช้งานได้ ลองโทรเจรจาสอบถามนะครับ เวลาที่ใครถามหาราคาเบาๆนี่ครับ จะเจอแบบนี้แหละครับ ต้องตามเองนะครับ ติดต่อประสานงานกันได้เลยนะครับ ผมว่าไปเจรจาราคาก็น่าจะได้สวยๆนะครับ รถปี สองพันเจ็ด ที่เห็นอยู่ขายในตลาดตอนนี้ก็จะมีสักประมาณ สามแสน นะครับ ที่ถูกที่สุดแล้ว ลองชมดูนะครับ ตัวนี้เปิดมาให้กำลังดีครับ น่าสนใจ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ จัดได้จัดนะครับ แต่ต้องไปดูตรวจสอบสภาพทั้งเครื่องยนต์และก็ระบบส่วนต่างๆ และดูเช็คเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์ครับ ดูจากตาชี้สภาพได้นะครับ สำหรับผมเนี่ย ส่วนเครื่องยนต์กับระบบอื่นๆไม่รู้หรอกครับ ลองชมดูได้ ชี้เป้าชี้สถานที่ชี้สภาพนะครับ ส่วนที่เหลือพี่น้องสมาชิกตัดสินใจดูได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ ถ้าชอบจริงคันนี้ก็ต้องไปทดลองตรวจสอบ ทดลองขับตัดสินใจนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยดู จะทำให้เรามั่นใจได้ขึ้นมากขึ้นนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยฟัง ฟังก์ชันนะครับ นี่น่าสนใจ ลองชมดูนะครับ ถ้าชอบโทรเลย